นฟ้าคะนองโอ้โหพายุพัดถล่มนะคะที่จังหวัดเชียงรายที่อำเภอขุนตาลนะคะ ความแรงเนี่ยดูสภาพนะคะคุณผู้ชมคะเต็นท์ร่มใหญ่ๆนี่โอ้แทบปลิวเลยค่ะบางส่วนก็ปลิวนะคะ
อืม
เวลาที่พายุมาเนี่ยมากกว่าสามสิบนาทีเชื่อไหมคะว่าทำให้บ้านเรือนราษฎรในหมู่ที่สี่ที่ห้าที่แปดที่สิบเอ็ด
อืม
สิบสี่ สิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็หมู่สิบเก้าของตำบล ตำบลต้าอำเภอขุนตาลร้อยหลังคาเรือนเสียหายนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็พบว่า ไปพัดหลังคาพัง ยกไปทั้งหลังก็มีเออบางหลังเนี่ยนะคะแล้วก็ยังทำให้ไฟฟ้าดับแล้วก็มีต้นไม้แล้วก็หลังคาบ้าน
อืม
ทับรถยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่เสียหายไปด้วยนะคะ ก็ทำให้ผู้ประสบภัยทั้งหมดไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ อยู่กลางคืนก็ลำบากหน่อยนะคะต้องไปอาศัยนอนบ้านญาติก็มีค่ะ สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการสำรวจแต่ว่าไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะสำหรับที่เชียงราย
อืม
นี่แหละค่ะหลังจากพายุสงบแล้วนะคะโอ้โหเสียหายเลยนะ
ครับ โอ้โหระเนระนาดเลยนะครับ
ค่ะ ส่วนที่ลำปางช่วงค่ำเหมือนกันนะคะ คุณประเสริฐต่อยอดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางสาขาวังเหนือนำเจ้าหน้าที่ปภไปสำรวจความเสียหายนะคะหลังจากสักประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นเกิดฝนแล้วก็ลมแรงในพื้นที่ตำบลวังทอง ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะเบื้องต้นเนี่ยรายงานบอกว่าหมู่ที่สองของบ้านเมืองตึงเหนือเนี่ยเสียหายหนักเลยค่ะ
อือหือดูดิ
ศาลาอเนกประสงค์ในวัดนะคะพังถล่มลงมาบ้านเรือนราษฎรเสียหาย
โอ
เนี่ยนะคะหลายหลังเลยโอ้โห
้
ยับเยินอย่างนี้เลยนะคะ ก็มีรายงานว่าบ้านของชาวบ้านเนี่ยหลังคาหลุดหายไปหลายหลังเลย
ครับ
เบื้องต้นไม่น่าจะต่ำกว่าห้าสิบหลัง
โอ้โห
เบื้องต้นนะคะ
ไม่รู้มีชาวบ้านเป็นอะไรไหม
นะคะตอนนี้เนี่ยบ้าน ในบ้านห้วยลอยบ้านร่มโพทองในเขตตำบลวังทองเนี่ยนะคะ
อืม
เสียหายเช่นเดียวกัน แล้วมีลูกเห็บตกหนักมากด้วยนะคะ
อืม
หัวเนี่ยเท่ากับลูกเนี่ยเท่ากับหัวแม่มือ
ครับ
นะและจุดอื่นๆก็มีพวกต้นไม้ล้มมีไฟฟ้าดับทั้งตำบลก็มีค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
เออ หลังคา